If I changed everything, the way I walk, the way I breathe, will my fate shift into the night? But here I am, same old thing, sinking deep, no ecstasy.
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้าง Avatar ของเรานะครับ ที่เหมือนกับตัวเราเองเลย และสามารถนำ Avatar ตัวนี้เนี่ยไปใช้ใน Metaverse ต่างๆ ได้ด้วยนะครับ มาถึงนะครับให้เรามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ readyplayerme นะครับ กด enter hub นะครับ ถ้าเราล็อกอินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยใช้ Google Login ก็ได้นะครับ เลือกตัวละครนะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็นตัวละครผู้ชายนะ เราสามารถถ่ายภาพหน้าเราเอง หรือว่าอัปโหลดภาพหน้าลงไปก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะปั้นตัวละครเองก็ได้นะ อันนี้ผมจะ allow กล้องผมนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพผมนะ ให้มองกล้องนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นกด accept นะครับ มันก็จะเอาภาพของเราเนี่ยไปสร้างเป็น Avatar ของเราเองใน Metaverse นะครับ ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยเหมือนผมค่อนข้างมากนะ อาจจะหล่อกว่านิดหน่อยนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับว่าต้องการให้ขาวหรือว่าต้องการให้หน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นรูปเทียบนะ มันจะมีภาพที่ผมใส่ชุดแบบนี้เลยนะครับ <laughs> เหมือนเลยนะ ก็สามารถตกแต่งภาพอื่นๆได้นะครับ จะใส่แว่นใส่อะไรอย่างนี้เข้าไปก็ได้ เราสามารถ customize Avatar ของเราได้เพิ่มเติมนะครับ จะมาดูเพิ่มหนวดหรือว่าเพิ่มชุด หรือว่าเพิ่มแว่นอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีชุดให้เราเลือกหลายชุดนะครับ ก็จะมีชุดคล้ายๆกับชุดเป็นแฟนซีหน่อยนะครับ แล้วก็ในอนาคตอาจจะมีชุดให้เราซื้อเพิ่มอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ส่วนผมจะเลือกเป็นชุดนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กด enter hub นะครับ ข้อดีของ Readyplayerme เนี่ย เราสามารถเอาตัว Avatar ของเราตรงนี้นะครับ ไปเชื่อมต่อกับแอปต่างๆ ได้อีกนะครับ ก็จะมี Somnium Space นะครับ spatial io แล้วก็มี VR Chat Animes อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็สามารถแชร์ภาพนี้นะครับไปใน Twitter หรือว่าโหลดเป็นภาพนะครับ แล้วก็เอาไปเป็นภาพโปรไฟล์เราก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อตัวละครนี้นะครับ ไปใน spatial io ของผมนะครับ กด View App นะครับ แล้วก็ Connect Avatar นะครับ อันนี้ผมได้เปิดตัว spatial io ของผมไปแล้วนะครับ เราเลือก Avatar ตัวนี้นะครับ เพื่อเชื่อมต่อไปที่ spatial io นะ make sure ว่าเราล็อกอินเมลเดียวกันนะครับ ของอันนี้กับใน spatial io นะ ถ้าใครยังไม่เคยใช้ spatial io เนี่ย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ทางขวาบนนะครับ ก็ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับ มันก็จะบอกว่า Avatar ของเราเนี่ยได้ทำการเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรามาดูที่ Space ของเรานะครับ ทางขวาล่างตรงนี้ก็จะมีตัวละครอยู่นะครับ ให้มากดที่ Change Your Look นะครับ หลังจากนั้นก็กดเพิ่ม Avatar นะครับ มันก็จะมี Avatar ของเราอยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถคลิกได้นะครับ ถ้าของใครไม่ขึ้นเนี่ย ให้ลองดูว่า Gmail ที่เราใช้ล็อกอินเนี่ยเป็นอันเดียวกันไหม ก็ผมจะเลือก Avatar ที่ผมสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ เราก็จะได้ Avatar ของ PongKing นะครับ แล้วก็กด save นะครับ อันนี้คือหล่อและสูงกว่าตัวจริง โคตรเหมือนตัวจริงที่หล่อกว่านะ มีท่าวิ่งด้วยนะครับ มีการกระโดดด้วยนะ โบกมือนะครับ อะไรพวกนี้นะครับ ก็ถ้าใครยังใช้ spatial io ไม่เป็นเนี่ย ก็ลองเข้ามาเล่นดูก่อนก็ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ เราสามารถ connect avatar ของเราเนี่ยเข้าไปใน Animate ได้นะครับ Animate เนี่ยสามารถโหลดได้ใน Steam เลยนะครับ ก็จะเป็นแอปฟรีนะครับ ให้มาที่ Steam นะครับ แล้วก็ กด Search Animate นะครับ ถ้าของใครไม่ขึ้นก็ลอง search หาดูแล้วก็ดาวน์โหลดออกมานะครับ อันนี้ผมได้เปิดทิ้งไว้แล้ว พอเข้ามาใน Animate นะครับ เราสามารถปรับ Avatar ของเราตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ Connect Avatar ของเราตรงนี้นะครับ มาที่ Animate ด้วยนะครับ View App นะครับ แล้วก็ Connect Avatar นะครับ เราจะเลือกตัวนี้นะ มันก็จะรอแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าใครไม่ได้ใช้อีเมลเดียวกับที่เรา Connect Steam เนี่ย อาจจะต้องทำการดาวน์โหลดโมเดลมาใช้แยกนะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด Avatar as GLB file นะครับ เราก็จะได้ไฟล์ GLB ของ Avatar เรามานะครับ ถ้าเราเปิดโปรแกรมไอตัวนี้มานะครับ เราก็สามารถเลือก Avatar ของเราได้นะ ก็จะมี Avatar ให้เราเลือกหลายแบบนะครับ แล้วก็ให้มาเลือก background นะครับ อยากได้ background แบบไหนก็เลือกเอาได้เลยนะครับ ผมจะใช้เป็น background สีเขียว ถ้าภาพของใครไม่ขึ้นเนี่ย อาจจะต้องมาดูที่ setting นะครับ ให้มาดูที่ video graphic แล้วก็เลือกภาพนะครับ ดูว่าภาพเนี่ยมันจับหน้าเราได้ไหมนะครับ วิธีการ calibrate นะครับ ให้มองไปที่จอนะครับ แล้วก็กด Ctrl C นะครับ มันก็จะทำการ calibrate กล้องนะครับ กับภาพของเรานะครับ วิธีการเอา Avatar ของเราที่เราทำไว้นะครับ ใส่เข้ามาก็กดบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ GLB ที่เราเลือกไว้เมื่อกี้ กด Open นะครับ แล้วมันก็จะทำการ import Avatar ของ Readyplayerme นะครับเอาไว้ตรงนี้นะครับเห็นไหมก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ กด Ctrl C อีกทีนะครับ เพื่อ calibrate ใหม่นะ ถ้าตาเราไม่เท่ากันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถไปปรับได้ใน Readyplayerme นะครับ เพราะว่าเวลาที่ดูอย่างนี้มันอาจจะดูหล่อ แต่พอมาอยู่ตรงนี้มันอาจจะไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราจะเอา Avatar ของเรามาแทนเว็บแคมเรานะครับ เราอาจจะเพิ่มซอสของมันนะครับใน OBS นะ เราจะเพิ่มเป็น Windows Capture นะครับ แล้วก็เลือก Windows Capture เนี่ยให้เป็น Animate Desktop นะครับ แล้วเราก็กดโอเคนะครับ เราจะทำการ crop ตัวนี้นะครับ ให้คลิกขวา แล้วก็เพิ่มฟิลเตอร์ของการ crop เข้าไปนะครับ อาจจะเริ่มสัก100ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เพิ่มฟิลเตอร์ของ Chroma Key เข้าไปนะครับ กด close นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ขยับนะ ปกติปากมันจะต้องขยับนะครับ เวลาที่เราโยกหัวหรือว่าเวลาที่เราขยับปากพูดเนี่ย ไอตัวแอนิเมชันของเราตรงนี้มันก็จะขยับไปด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับเราสามารถเอา Avatar ของเราในอันเดียวกันเนี่ยไปใส่ในที่อื่นๆได้นะครับ พวก Somnium Space หรือว่าเข้าไปใส่ในพวก VR Chat หรือว่า Meeting VR อะไรพวกนี้ได้ อันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนไปลองดูกันเองนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
If I saw another day, Only to scream into the night. Nothing ever tries to change, even if I want to realign.